ร้อนร้อนจนสีสวยเลย
ทำไมยอดเขาไม่เปิดแอร์
โอ๊ยตายแป๊บ
น้องยง
พี่กวย
ข้ากลับมาแล้ว เอ๊ะน้องยงทำไมเจ้าดูไม่ได้เลยใครทำอะไรเจ้าอ่ะ อ๋อนี่ข้ามีของดีมาฝากนี่ไง ชาขาว Puriku เก๊กฮวยขาวหางโจวรวมยอดตูมชากับเก๊กฮวยขาวหางโจวหอมละมุน โอ้โหอึ้งไปเลยอะยง
กวยเจ๋ง
อึ้งเลยอะยง
พี่กวยเจ๋ง
ทีนี้อึ้งเลยนะยง
ผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
กวยเจ๋งอ่ะ
อึ้งเลยอะยง
จากเรื่องราวความรักหวานซึ้งกลายมาเป็นตำนานของชาขาว Puriku เก๊กฮวยขาวหางโจว
สดชื่น
ทั้งอึ้ง
ทั้งเจ๋ง
มาจากอึ้งเลย